ซุ่มไปเขาจะก็เฮ็ดกินไปเรื่อยๆแหละ โอ้ย ให้มันไปขายก็คุยกันอยู่นี่
นี่ปลาน้อยเราขายเบิดเลยเนาะ
แม่นจังม้อยไปกิน ย่าง ปลาก็ โอ้ย เราบ่ลงโทรเราบ่ลงเฟซขายเว้ย จ่าเล่บ่มาง่ายบ่เนาะ อืม ทำไมมันแข็งจังเลย
มาแล้วมาแล้วได้ยินเสียงไหม
อะไร ดูก็ไม่ได้
ดูอะไร
ดูอะไรก็ได้ไม่บอก
ดูปลาเหรอ
ไม่บอก
ด้วยคน มานั่งดีๆนั่งดีๆ
โอ้ยอยากกินเจ๊
ป้าไป
ไปบอกบอกไปหาเมื่อวะ
หนูซื้อแตงโมมาด้วยนะแม่
อืม ไปซื้ออะไรไปบึงกาฬน่ะ
ไปซื้อ หมูกระทะแม่ไปไหนมา
ไปวัดกินแล้วเหรอ
กินแล้ว
เอากินแล้วยังไปบึงกาฬไปตลาดอีก ทำไมกินเยอะจัง
แม่เดือนมีนาไปบวชชีพราหมณ์ไหม หนูอยากไป
ปวดไหน
อยู่ที่วัดบ้านเรา
อืมไปเลย
ไปด้วยเปล่า
อืม
จุ๋ยจะไปด้วยนะยายบ้อมก็จะไปพี่ตาเลก็จะไป
อืม
ตาไทยก็จะไป
อืม
แต่ว่าตาไทยเป็นผู้ชายตาไทยเลยไปไม่ได้
อืม ทำไมขี้มันเยอะจังว่าจะเอาไปหมก เดี๋ยวว่าเป็นไง
ได้หลายบ่ ปลายังนี่
ไม่ได้หลายนะแต่ว่าของตัวนี้
โอ้มีแต่ปลาตะเพียน ปลานิลได้กี่ตัว
ได้ได้ทีเดียวเอาอยู่บ่ แต่ยังกินเลยยายนะ
ปลาตะเพียนลาบบ่วะ ลาบแซ่บ
โอ้ยปลาตะเพียนเขาก็ลาบ ลาบก้อย อ่ะ ที่ผ้าก่อน สิหนึ่ง สิหนึ่งกินแรงนี่ละจักหัวดิ ต้มบ่เอาดอกมันมันแห้ง หนึ่งตำแจ่วเผ็ด บ่ตาย โอ้ โอ้โอ้ ตื่นว่าขั้วบ่ถือเดี๋ยวมันหลุยใส่มือเด้ออยู่นี่
เอาถามความเห็นแม่น่ะที่ว่า
ข่อยก็คั่วบ่เป็นคือกัน ผ่าบ่ได้มีดก็บ่เข้า ปลาใหญ่นี่มันต้องแห้งผู้ชาย
ใส่มันน่ะดังยืนเบิ่ง
ยืนถ่ายรูปอยู่นี่
เอาปลาตะเพียนใส่ ปลาปลาปลากระโห้เว้ย